ครับ สวัสดีครับ หม้อปลาครับ นะครับ มาเอาหน่อไม้พร้อมครับ นี่ครับ มาเบิ่ง นี่ เบิ่งหน่อไม้ด้วยครับพี่น้อง นี่มีหน่อไง พูด ประเภทหน่อไม้ส้มครับพี่น้องครับ นี่ครับ หม้อปลาอีกรอบนึงครับ ถ่ายเบิ่งเขาก่อนนะ วัดเขา โอ้ นะ เห็นว่า ฝากถึงพี่น้องทบบ้านกลางน้อยหนองคายเด้อ ผู้ใดท่วม ส่วนของกินก็บ่ท่วมดอก ผู้ใดขาดก็จะเอาไปสู้กินคือเก่าหั่นละ เบิ่งก็รถพุ่น ปืนบ่อยากดอกครับ พี่น้องทบหนองคายท่วมอยู่ก็ได้ มาเบิ่งปลา โอ้ย ข้าวเดียวไหม เบิ่งหุ่น มา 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 พี่น้องห้องฮี่เอ้ย มาเอา พูด ปลาซิวน้อย ไปหมก โอ้ มัดบ่ล่ะดิ
มัดหาบ่
โอ้ ญาติบ่มัดเนาะ หลูออก ยากอีกละ เปิด เอา เปิดก่อนไง เบิ่ง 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 พุ่น คันแดดออกปลาค่อน้อยเนาะ
ไปดูคุณ เฮ้ย เสียงปลาค่อได้นี่ อันนี้ปลาค่อมีหลายตัวอยู่เด้นั่น
บ่
นั่นน่ะ พูดน่ะ อยู่ แง่ตัวน่ะ
คันแดดออก
โอ้ ปลาค่อใหญ่ตอน
ยกแบกออก
อู้
ย ว่าอย่าง
หนักไง
ตัน ไป
มาเด้อผู้ใหญ่บ้านเจ้า หมกปลาเข็ง
เดี๋ยวล้าง เก็บล้างก่อน ล้างก่อน
มา เอา ตอนนี้ละ มาเอา